ทุกเวรีมา เริ่มรีเคนเฮยในเริ่ม
โอ้ยมันจะได้เอาตัวมาให้
สวัสดียามเย็นครับพี่น้อง
ยี่ไม่ว่าจะปิดกล้องแล้ว
นี่
จะพักกล้อง
ดักไว้ก่อน
ที่เมื่อกี้ไอ้นั่นไงถ่ายเบื้องเบื้องหน้าไงกำลังจะเบื้องหลัง
เออเมื่อกี้เบื้องหน้านี่เบื้องหลัง นี่ครับ มาเทียบเรียบร้อยแล้วนะ พร้อมจะยกขึ้นแล้วครับตอนนี้ <laughs> นี่ต้องถอดอะไรบ้างนี่
ครับ
แต่คานนี้จะเอาไว้บ่
ครับเอาไว้พี่
ลองกินยังไม่
ตัวนี้ตัวนี้ถอดออกใช่ไหม
ครับคัด ครับตัดออก
ตัวนี้ตัดออกครับ ล้อเอาไว้ไหม
แล้วก็เอาออก
<laughs> คิดว่าเอาไว้ด้วย
ยังไม่เก
น้ำจิ้มอร่อยนะ ทำจิ้มมาปะ
แต่แต่ตัวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยไอ้โค้งๆข้างล่างข้างล่างเนี่ย
ก็สวย
ก็สวย อันนี้อยู่ที่เดิมใช่ไหม
ครับจะบอกว่าเหล็กก็โกนไป <laughs>
<laughs>
ผมว่าจะหักก็เกรงใจ้เฉย
เย ก็สวยอยู่ที่เดิมครับ ตัวนี้ก็คานนี้ก็เอาไว้นะ ที่เดิม ถอดตัวนี้ออกครับ
อมโนตินอ่ะหมดแล้ว เหลือนิดเดียว
อืม
ไปไหน
แล้วชุดนี้เราทำไงเนี่ย อันนี้เอาไว้อย่างงี้บ่
ถอดถอดเลยพี่
ถอดออกเลย
ครับผม
อ๋อ ตัวนี้ถอดมาไว้ข้างหน้าใช่ไหม
ครับ
ไว้ตรงปากเข้าครับ
หาน็อตก่อน
เอ่อ ตัวบันไดคอก็จะเป็นบันไดเหมือนรถเกียร์เนาะ
ครับผมไม่ได้ ก็ว่าจะใส่เท่าไหร่โซ่สามเส้นเลยนะพี่
บาง โซ่สามเส้น โอ้ แจ๋วเลยโซ่สามเส้น
ใส่สองเส้นก็พอมั้งพี่
สองเส้นมันอ่อนดิ เหล็กฉากนี่หลายเส้นนะ ใช้หลายเส้นมากเลยเหล็กฉาก เพราะว่ามันต้องใส่แบบ ให้มันติดติดกันหน่อย ทีๆครับ ก็เหลือต่อคอมา
เดี๋ยวอีกบอลนะ
อะไรจ๊ะ
ไม่ระวัง
อ่า อืม สะเดาหวานครับ สะเดาหวาน
เอาไว้บายนั่นเนี่ย
เอาไปทำไม
หรือ
ตัวนี้ ตัวนี้เขาเอาไว้ไว้เชือกวะนี่
ครับ
อ๋อ
รื้อใหม่พี่เฮ็ดใหม่
เห็นใหม่หมดเลย
ครับชุดนั้น ครับ
แต่ตัวนี้เขาเปลี่ยนมาใหม่ด้วยนี่ เนี่ยชุดเนี้ย เนาะ
ครับ
ตัวเหลืองๆนี่เขาเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ครับ
ของน้าซื้อเท่าไหร่
ไม่ถึงตันหรอก
ชุดอะไร อ้าวคอนแป๊กมีด้วยบ่
คอนตะแบกนั่นนะคอนตะแบกอยู่บนรถนั่นแหละ
อะไร อ๋อ นี่นะ อ๋อ คิดว่าเครื่องอัดฟาง
น้อย
<laughs> อ๋อ
ของกูต้า
คูปต้า ได้สะเดาหวานแล้วพี่น้อง
อนาคตเกไม่
ผมจะลองกินดูผม
อนาคตป้าแกก็จะทำ
ผมกินสะเดาไม่เป็นครับ เดี๋ยว
แกไม่
สายันบอกว่าสะเดาหวานเอาไปกินดูครับ
แค่อยากจะทำอย่างนี้
ไว้ตรงไหนให้นั่งข้างหลังนี่แหละ โอ้อีกประมาณ สองวันนี้สองสามวันนี้น่าจะได้รื้อแล้วครับเครื่องอัดฟาง
พรุ่งนี้เปิดเรียนแล้วนะคะ คุณปิกาจู หลังจากหยุดมาหลายเดือน อืม
ตัวนี้มันก็เหมือนตัวถ่วงถ่วงเลยเนาะถ่วงแรงอ่ะใช่ไหม
ครับ
เนี่ยมันหนักดีเนาะ
ช่วยเรียกช่วย หมุนทางนี้
ลงมานี่วะ
ครับต้องจับขอบข้างแล้วก็หมุนล้วงไปจับแล้วก็หมุนดีๆ
นี่
เอาจริงมันจะมันลื่น ต้องจับแบบนี้พี่เนี่ยจับแบบนี้แล้วก็หมุน
อ๋องี้นะ
ครับ
โอ้มีแต่น้ำมันข้างใน ไหนเอาฟางมาใส่ดูหน่อย
หมุนง่ายอยู่ดิ
บอก อ๋อนั่นไงเขี้ยวนั้นมันจะลง
ไม่มีกินเงียบเลย
หน้าใบมีกี่เมียนห้อง นตรา อ๋อนั่นน่ะใบมีด
ครับใบมีดเลย
อาที
มันตัดยังไงล่ะ
อันนี้ทำแกงปลาสับ
อ๋อวินเดอร์นี่ดันเถอะ
อ๋อ
กรึบ
อ๋อดันเลยเนาะเลยอ๋อตะกัดเตรนะ
มันมีสองอัน
อ๋อ
ฝั่งนู้นอันหนึ่งฝั่งนี้อันหนึ่ง
ฝั่งโน้นติดตายเนาะ
ได้
นี่ครับ ตัวนี้ก็จะดันไปตัด มันห่างกันงี้บ่
ห่างเท่เราโจลส
อ๋อพอดีแหละ ตัดยังไงก้อนหนึ่งมันจะตัดครั้งหนึ่งบ่
นี่เดี๋ยวพัดโจรมา
อ๋อพัดโดยกัดพัดโดยกัดเลยยะ อ๋อรอบหนึ่งโอ้
โจรพัดพัดเตอ
ตัวไหน
อ๋อแจ๋วแจ๋ว
อะไร เบาตัวอะไรเบา เดี๋ยวก่อนนุ่มใส่ได้ นุ่มใส่ได้ใส่ใส่ลูกหน้าก่อน
นี่เปลี่ยนใหม่ครับนี่
นี่ก่อนใจเย็นมือไม่รู้เลย
ตัวนี้ก็จะถอดถอดออกแล้วก็ มาทำปาก
เวลาเวลาเขาบอกว่าใจเย็น
ปากก็น่าจะทำ เท่านี้แหละนะ ประมาณนี้แหละ
อีกประมาณสามเดือน
ประมาณสามเดือน
อืม ผมสู้สู้บอกเขาว่าเดือนครึ่งนะ
เดือนครึ่งเดือนครึ่งนี่ช่วงล่างเสร็จใช่ไหม
ข้างบนยังไม่เสร็จ
เดือนครึ่งนะลูกแล้วเลิกยังหาไม่ทันได้เลย
เออ ลูกละเลิกยังไม่ครบเลย
ที่ตอนนี้ก็ยังไม่ทันถึงครึ่งเดือนเลย
เราเริ่มวันที่อะไร
โอ้อย่าเมาอย่าเมาตรงอย่าเมา
ครึ่งแล้วโอ้
หลังปีใหม่ ก็ท้ายๆแล้ว
อืมท้ายๆปีใหม่เนาะ
ครับ
ก่อนก่อนปีใหม่ไม่กี่วันนี้เนาะ
นั่นแหละ
ตอนเรือ
ครับ อันนี้ก็ไม่กี่วันไม่กี่วัน
อืม นี่วันที่อะไรแล้วนี่
เก้า
เก้าเก้ามกราโอ้เก้าแรกของปีครับวันนี้
ที่เก้า ครับจะครึ่งเดือน ครับก็เกือบครึ่งเดือนเนาะ
เกือบครึ่งเดือน
ครับแต่เมื่อไรทำจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอ่ะ
นั่นแหละทำหยุดทำหยุด
แต่จะเราวิ่งหาของวิ่งอะไรทำไมแล้ววิ่งหาของทั้งวันก็
อืมวิ่งอะไรด้วย
ไม่ได้ทำ
อ่ะยกก่อนนะพี่
เดี๋ยวได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเด้อทำไม่ก่อน
นิวฮอลแลนด์
มีฮอลแลนด์
นิวฮอลแลนด์
มันวิ่งมา
โอ้เกือบแจ่มแล้วนะนี่ เอามาเทียบ
เล่นไม่ได้นี่เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ครับเล่นไม่ได้
ให้ เอฟ ซี รีบติดตามนะ
อืม
หาไม่เจอ
ใส่ข้างหน้าก่อนใช่ไหม
หาไม่เจอ
เอามาไอ้ใส่ยังไม่ใส่ตัวนี้เลย
นี่ตัวเมียมันไม่มีตัวเมีย
ก็ เสร็จช่วงล่างนี่แหละเสร็จช่วงล่างเดี๋ยวพรุ่งนี้ สายันบอกว่าถ้าไม่แน่อาจจะได้ทำสีนะ
บ้านไปดูแล้ว
ทำสีนี่ก็คือรองพื้นไว้ครับ ทำสีรองพื้นไว้ก่อน หลังจากทำสีก็น่าจะได้ ซื้อเหล็กมาทำ โครง ทำฐานนะ ซื้อเหล็กมาทำฐาน แล้วตกลงจะจะใส่น็อตหรือว่าจะเชื่อมตายเลยนี่
เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวดูก่อน
ดูอีกแล้ว
<laughs> ดูอีกแล้วครับ
มีกระเป๋าแล้ว
อ่ะ ใส่ตัวไหน หลุดหลุดหลุดใส่ใส่ตัวหน้าก็ได้
ไม่ใส่แล้ว
แล้วตัวเมีย
ไม่มี ไม่มีอะไรบ้าง
มามาตัวนี้
มันไม่มีหรอ
โอ้แจ๋วแล้วแจ๋วแล้ว
เอาเดียวเลย
อ๋อมันมีตัวล็อกไหมหรอ
อืม อ้าว
งั้นก็แปลว่าตัวนี้ก็ต้องถอดออกแล้วนี่ เนี่ยตัวคานล่างเนี่ย ตัวคานลากนี่ก็ต้องถอดออก นะฮะ
เอ้า
แล้วก็รื้อตัวนี้
ได้อีกตัวนึงที่ตัวข้างล่างนี่ที่ว่างว่าง
รื้อตัวนี้แล้วก็ทำฐานวัดทำฐาน
จะไม่ได้
แล้วก็ยกใส่
อืมทะลุไปนู่นละ
แจ๋วเลย
กินไปได้ดิ
ไปเป็นเล็กลงมามันกิน
มีตัวล็อกนะตรงนี้
ล็อกไปเราดันขึ้นไปมันไป
รู้เรื่องต้องดันมาเป็นไฟ
ต้องลุ้นครับว่า จะได้ออก คลอดเดือนไหนครับผม <laughs> น้องก็ทำเรื่อยๆครับทำกันอยู่สองคนไม่รีบครับผม ไม่รีบครับไม่รีบทำกันสองคน
รีบอยู่พี่
รีบอยู่อ่ะ
ครับ
ยันมันหลุดไหมเนี่ย
อืม
ไม่รู้ รีบอยู่แต่ว่ายังว่าอะไรมีอะไรหลายอย่าง
อืมรีบไม่ได้ครับ
ไปได้มา
ก็ทำสองคนเนาะ ทำได้เท่าที่ทำได้ครับ
มาปลา
เองไหมล่ะ
ก็นุ้ยเนี่ย
เดี๋ยวต้องดูอังเปาด้วยหลายๆอย่าง
ต้องดูโลกด้วย
จะไหนว่าง
ไม่หลุดจริงไหมเนี่ยยัน
เนี่ยของแท้ แกไม่รู้
เองจับให้เขาก่อนดิ
เราก็รอตั้งนานแล้วมุนไม่ได้สักที
ใจเย็นๆนี่
ใจเย็นๆสิ อ่ะ
พี่ดูไอ้ผมมาเขียนน็อตเนี่ยพี่ดู
<laughs>
ก็บอกไปเรื่อยๆใจเย็นๆ
ไม่ใช่มันมีตัวล็อกบ่
มียุพี่เข้าใส่เข้ามือเขาสั่นอ่ะ
จริงเหลือสามอัน
ได้ยัง
<laughs>
ยังเพิ่งยัดอ่ะเดี๋ยวจะยัดอีกแล้ว
อืม
ยัดอย่างเดียว
ดีเลย
ถนัดยัดนะนี่
ยอม
เอา
บอกก็ได้ เดี๋ยวก็ว่าช้าเดี๋ยวพอจะอะไรก็ว่าเร็วอีก
อืม
เอานี่กดให้แล้วเอา
เอา
ดูด้พี่จับเวลาเลย
เอาหนึ่งสองสามสี่
อย่าเพิ่งยังไม่นาน
นั่นนั่นเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดคนยกด้วยระวืยเลย
<laughs>
อันนี้ยกตัวเองแต่เห็นไหมเนี่ย
ได้ยัง
ได้แล้ว
อ่าอีถ้าไม่เจอกล้องนี่
อย่า <laughs>
ยังแก้ยังแก้
อืม โอ้ยเจ็บดิ
เอาไว้เอา
ยี่หน่อยยี่หน่อยเนี่ย
โซเตอร์
มาแบ่งน้องกินหน่อยหนึ่งเร็ว เร็วมาแบ่งน้อง วิ่งไหม
วิ่งอะเนาะ
<laughs> ยังไม่วิ่งหรอก
รถด่วนสายขบวนโคราช
เนี่ยมันชอบอย่างนี้เลย
<laughs>
มันชอบไปโกหกเลย เอา รอได้
รอจับให้ เอามากุญแจมา
กุญแจอะไรกุญแจรถนะอยู่ในห้อง
นานไง โดนบ้างแล้ว
วิ่งเหรอ มันวิ่งไหมนะ
อืมจับตัว
จับตัวอื่นไว้เฉย
<laughs> อ๋อแต่ก่อนมันมีตัวล็อกทุกตัวบ่
ครับมีทุกตัวครับ
แต่มันขาดหมดแล้ว
สนิมกิน
ชนิมกินหมด
จอดนานเกิน
โอ้แบบนี้ถ้า ถ้ามีล้อนำอยู่นี่ก็ ยากนะใช่ไหม
ครับครับผม
จับยากเหมือนกันนะ
อันนี้ก็เลยผมเลยเอามาปลูกเสกใหม่
แล้วไม่ทำตัวล็อกเลยล่ะ
ไม่เป็นไรแล้วพี่นี่แหละ ร้านตัดออกแล้วเคาะออกง่ายเลย รับทั้งงานรับทั้งงานแล้วพี่ ดูดูยัด เลย
อย่าตีกันเด้อ
มันไปก็ได้
นี่แหละเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกว่าอุ๊ยไม่มีอะไรมีแต่เดิมเดิมเรามีสนุกสนุกบ้าง
อืม สนุกสนุกนี่แหละ
ไปขายเนี่ยไก่
อ่ะที่จริงก็ด่ากันจริงเลยครับ
อืม
<laughs> เครียดจันจริงแหละ
ไก่ไข่
อืม
มันไปที่ทำคนเดียวเนาะ
อืม
ถ้าพูดไม่เข้าหูนะเข้าแล้วทำเลย
เอ้ยเห็นไหมเห็นไหมเริ่มแล้วเริ่มแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน
เออ บาง
เดี๋ยวจะทิ่มตากันนะ แทงตากันนี่แย่เลยครับรถไม่เสร็จแน่นอนนะ
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่ไก่ไก่ไข่
เหมือนน็อตจะยาวเลยนะพี่นะ
มันเหมือนกันเออเหมือนกันเลย
ยาวปะ
ครับ
โอ้ยาวด้วยนี่
ขามันเหมือนกัน
โอ้ถ้าที่เขาเอามาให้ตอนแรกนี่พอดีเลยนะ
ครับ มีเข้ามาทักเราอีกนะ
<laughs>
ผมก็เลยเปลี่ยน
แต่เราก็ยังน่า
ผมก็เลยยังอยากเปลี่ยน
ร้อน
เขาว่ามีมีแค่นี้นะพี่อย่างเงี้ยเหรอ
อืมนั่นแหละ แล้วคราวนี้
อืม
ก็บอกมีอันยาวแค่นี้ยาวกว่าสั้นกว่าสามนิ้วนิดนึง
อืม
มาบอกเขาบอกว่ามีมีอันยาวกว่านี้อีกเขาบอกงั้นก็เอามาเลย
<laughs> ยาวเลยทีนี้
ยาวเกินเลย
หนักรถด้วยนี่ <laughs>
ยอมเลย
มันเอาแก๊สตัดออก
อืม โอ้ต่อไปก็จะเป็นเจ๊เขียวนี่เป็นคน เป็นขับบ่
คนขับ
เต้าเขียวเจ๊เขียวแหละขับ
เป็นคนเดินกลางร่มเดินสายเลย
คนละขับผมว่าจะทำตู้เอเลย
ตัวเอง
ครับ ความคิดผมน่ะ
ว้า
มานี่นี่คานคาน
เอาคานบ่
เขาบอกอู้สบายเกินเดี๋ยวให้เขาไปเรียกเป็นคนยกฟางอ่ะ
สายเกิน
ผมเป็นคนขับเนาะ
<laughs> ก็ให้เจ๊เขียวขับวะ
เขาบอกอู้สบายเกิน
เจ๊เขียวขับเสียอ่าสายันก็ยกฟางครับ
นี่ทางนี้นี่ทางนี้
ยกฟางกับเสียคิว แรงดีแท้
อย่างดีเลย นี่นอนอยู่บนเปลว่าตอนที่พี่ก่อนนี้มา
<laughs>
ดูลูกอะไร
พี่ดูลูกค่ะ พี่เห็นใครดูลูก
นี่ นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
นอนอยู่บนเปลตุงๆนะ
อ่ะกุญแจคนละอันเอา <laughs> ก็สนุกสนานนี่ฮะครับพี่น้องไม่มีอะไรครับ
เนี่ย
ติดตามเรื่อยๆครับพี่น้องผมก็จะอัปเดตให้พี่น้องได้รับชม ผ่านทางช่อง YouTube
ต้องจอง
มงคลซาวด์นะสิ <laughs> ช่องโจมจ้ะ ยับจะนับ
วันนั้นเกือบจะได้ไปแล้ว
โอ้ไม่กล้าไปหรอก
ตอนนี้โควิดเยอะเนาะ
อืม
แต่ก็บอกถ้าไม่มีนี่นะไปที่นู่นอีกเรื่อยๆ
<laughs>
เกือบถึงเขมรแล้ว
อืม
โน่ ที่ไกลหรือเปล่า
เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
ดำ ก็กินดีนะ
สวัสดีครับ